Good morning to you, my friend. Good morning to you, my friend.
Have a nice day.
Happy
Happy day.
Happy Happy
Happy today.
ออกไปสัมผัสธรรมชาติสดใส ออกไปดูภูเขา
ดู
ออกไปสัมผัสกลิ่นอายธรรมชาติ
ภูเขา
ไปดูดอกทานตะวั
ไปดูดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวันสีเหลืองสดใส
เหลืองสดใส
ดอกทานตะวันสีเหลืองสดใส
สีเหลืองสดใส
ดอกใหญ่ๆสวยๆดอกทานตะวันนั้นช่างอดทน
Beautiful
ให้มองดอกทานตะวัน ว่ามันนั้นช่าง
ว่ามันนั้นช่าง
อดท น และสู้ทน สามารถทนร้อน ทนหนาวอยู่ในที่แล้งแค้ง ถึงไม่มีน้ำใจ แต่มันก็ยังอยู่ได้ เปรียบดังชีวิตของคน ถึงไม่มีบางคน ก็ยังต้องอยู่ได้ จะผ่านร้อนผ่านหนาว ก็ยังคงต้องสู้ทน
เพราะเราสู้ท
ทน เราก็ต้องอยู่ได้
อยู่ได้
ถึงจะผ่านเรื่องราวหนักหนาและสาหัสแต่ฉันก็ยังต้องอยู่ไหว
ต้องอยู่ไหว
อุปสรรคนั้นมีให้ฝ่าฟั
เดินหน้าสู้ไป
น เพราะว่าเราเกิดเป็นคน เราก็ต้องอยู่ไหว
ต้องอยู่ไหว
อดทนให้เหมือนดอกทานตะ
เราต้องอยู่ได้
วัน ยังไงก็ต้องอยู่ได้
อยู่ได้สิ
Good morning to you, my friend. Good morning to you, my friend.
Have a nice day.
Have a nice day. Happy day.
Happy day.
Happy happy.
Happy today.
ออกไปสัมผัสธรรมชาติสดใส ออกไปดูภูเขา
ดู
ออกไปสัมผัส
ภูเขา
กลิ่นอายธรรมชาติ ไปดูดอกทานตะวั
ไป ดูดอกทานตะวัน
น ดอกทานตะวันสีเหลืองสดใส
เหลืองสดใส
ดอกทานตะวันสีเหลืองสดใส
สีเหลืองสดใส
ดอกใหญ่ๆสวยๆดอกทานตะวันนั้นช่างอดทน
Beautiful.
ให้มองดอกทานตะวัน ว่ามันนั้นช่าง
ว่ามันนั้นช่า
อดท น และสู้ท
งอดท น
น สามารถทนร้อน ทน